สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้พี่น้องก็มาพบกับผมกับ สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมแหละครับผม มื้อนี้ก็จะมามีนกฝึกมาแนะนำอาจารย์ คุณพ่อหลายๆท่านนะครับเนาะ เพื่อเพิ่นสนใจอยากได้ไปเล่นนะครับ ผมก็จะเปิดแบ่งละครับผม ก็เป็นนกฝึกนะครับ ติดเชลยแล้ว2ตัวนะครับ แต่ว่าก็บ่มีคลิปติดเชลยให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งล่ะครับ ตอนที่ติดเชลยนั่นผมบ่ได้ตั้งกล้องนะครับ มื้อนี้ผมก็เอาไปลองอยู่นะครับสองหลักก็เล่นดีทั้งสองหลักอยู่ครับ แต่ก็จะมีคลิปที่ลงไปต่อ ออกป่าล่ะครับ มันก็ขันก็เหียกอยู่ แต่ว่าหากบ่มีนกเข้ามาสู่เนาะครับ ก็จะให้พี่น้องเราได้ชมเบิ่งเพื่ออาจารย์ท่านใดเพิ่นสนใจนะครับ นกราคาถูกๆแต่ว่าก็เล่นได้ ตามปกติดีนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไอ้สำเนียงป่านะครับสำเนียงป่าเป็นสองกุกหอยนะครับ บางตัดก็เป็นกุกเดียวบางตัดก็เป็นสองกุกนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปชมตัว นกฝึกตัวนี้ได้เลยครับผม ชื่อเพิ่นก็ชื่อว่าเจ้ากระโปก เจ้ากระโปก ชื่อนกผมแต่ละตัวนี่ก็ สิลึกลับแน่นะครับนม ลึกลับแต่บ่ซับซ้อน <laughs> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยครับ เจ้ากระโปกนะครับผมไปครับ ครับผมนี่แหละครับเป็น ตัวจริงเสียงจริงของเพิ่นครับ นกฝึกเจ้ากระโปกนะครับผม เป็นนกสำเนียงป่านะครับ เพื่อมีอาจารย์ท่านใดเพิ่นมักสำเนียงป่าครับบ่ไหลบ่รั่วครับ เป็นมาเลสำเนียงป่านะครับ นกเชื่องครับ เป็นนกลูกป้อนตะหน่อยนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็ฝึกกิ่งน้ำแน่ไปแน่แหละครับผม แต่ว่ากิ่งนี่ยังบ่ทันติดเฉลยนะครับ ติดเฉลยแต่อยู่ดินนะครับผม เจ้ากระโปกนะครับลายสวยๆครับของเจ้ากระโปกนะครับผม เพิ่นครับพี่น้อง จิกมืออาจารย์เตี่ยอยู่ หิวสมอ <laughs> เล่นง่ายอยู่ดอกครับพี่น้องก็เอาไปลากเอาครับ อยู่นำผมก็มื้อนี้ก็ไปเล่นสองหลักก็ เล่นดีทั้งสองหลักนะครับผมไปใส่สองหลักแต่บ่มีนกป่าเข้ามาสู่นะครับ เป็นนกสองกุกหอยนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเมืองใดนะครับเด้อ ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม เจ้ากระโปก เจ้ากระโปกนี่เป็นนกอายุ9 เดือนนะครับผม9 เดือนแล้ว พร้อมลุยครับผม ถ้าพี่น้องเอาไปก็เอาไปลากได้เลยครับ มื้อละสามหลักสี่หลักนี่ก็น่าจะได้เลยแหละครับ เพราะว่าเขาก็ติดเชลยมาแล้วสองโตนะครับผม เบิ่งมือน้ำครับ มือน้ำ มือน้ำอาจารย์เตี้ย <laughs> อาจารย์เตี้ยมือน้ำนะครับผม ก็จะมีมาเปิดแบ่งให้อาจารย์เรื่อยๆแหละครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเนี่ยนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นช่องเปิดใหม่นะครับผม กำลังหัดเฮ็ดหัดทำนะครับผม ฝากพี่น้องสนับสนุนนำแน่ คอยเป็นกำลังแรงใจนำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับผม ตอนคลิปอาจารย์เพิ่นถามคลิป คลิปก็มีดอกครับพี่น้อง มีแต่ตอนที่ลงดินขันนี่แหละครับ ออกป่าขันนี่แหละครับ แต่ว่าตอนติดเชลยนั่นบ่ได้ถ่ายนะครับผม เพราะว่ามันเป็นนกฝึก ผมก็เอาไปแอบนำนกต่อ ผมก็กล้องก็ไปตั้งอยู่แต่กับนกต่อครับ บ่ได้ตั้งเพิ่นจักเทื่อ ผัดมื้อนี้เอา ตั้งใจเอาเพิ่นไปตัวเดียวมื้อนี้ ว่าสิเอานิ่งๆ เน้นๆ ซั่นดอก บ่มีนกป่ามาสู้จักตัวเลยพี่น้อง ไปหลักใดก็เงียบกริบ ไปสองหลักก็เงียบกริบ มีแต่นกต่อขันโยนอยู่ปกปกปกอยู่ ว่าสิเอาคักๆ ว่าซั่น ว่าสิเอาคลิปมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมนำกันนะครับเนาะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้เพิ่นที่จะแบ่งต่อไปนะครับผม ว่ามันเล่นได้อีหลีบ่ หรือมีแต่คำคุยโว้โอ้อวดบ่ ว่าเล่นจั่งซั้นจั่งซี้ หรือตั๋วบ่ ว่าได้เชลยสองโตสามโต ผัดบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีนกมาสู้จักโต ก็ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจแต่ก็ยังบ่ทันมั่นใจก็ถ้ารอเบิ่งคลิปอีกก็ได้ครับผม ผมก็จะพยายามครับ พยายามหยัง พยายามสิไปใส่ที่หม่องมันมีนกลงมาสู้แหล้วครับผม <laughs> เอาซั่นล่ะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมคลิปทั้งของเจ้ากระโปกนะครับผม นี่ล่ะ เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วย ส่งท้ายด้วยคลิปของเจ้ากระโปกไว้ด้านหลังนะครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับผม กดติดตามช่องน้อยๆ ของเฮานำเลยนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อาจารย์เตี้ย